คลองชองเกชอนใจกลางกรุงโซลมีความยาว 10.6 กิโลเมตรถือเป็นตัวอย่างที่น่าศึกษาสำหรับการพัฒนาพื้นที่ลำคลองที่ตื้นเขินให้เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมและได้ผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจตามมามากมาย คลองชองเกชอนเป็นคลองเล็กๆที่ใช้เป็นคลองระบายน้ำสำหรับกรุงโซลในช่วงระหว่างปีคริสตศักราช 1406 ถึง 1422 เพื่อใช้ระบายน้ำแก้ปัญหาอุทกภัยแต่กระนั้นเมื่อเมืองมีการขยายตัวมีชุมชนเข้ามาตั้งที่อยู่อาศัยมากขึ้นคลองชองเกชอนก็เกิดปัญหาตื้นเขินกลายเป็นคลองน้ำเสีย การแก้ปัญหาในช่วงแรกรัฐบาลเกาหลีดำเนินนโยบายที่ผิดพลาดแทนที่จะใช้วิธีบำบัดน้ำเสียแต่กลับตัดสินใจก่อสร้างทางด่วนยกระดับปิดทับคลองยิ่งเป็นการซ้ำเติมและเพิ่มปัญหามลพิษให้กับพื้นที่ดังกล่าวมากขึ้นเต็มไปด้วยกลิ่นเน่าเหม็นจากคลองและมลพิษจากทางด่วน ต่อมาในปี 2001 ในช่วงสมัยของนายลีมุนบักนายกเทศมนตรีกรุงโซลขณะนั้นได้เดินหน้านโยบายพลิกฟื้นคลองชองเกชอนด้วยงบประมาณสูงถึง 10,000 ล้านบาทในปี 2005 ด้วยการนำทางยกระดับออกและทำการปรับปรุงครั้งใหญ่ด้วยการพัฒนาพื้นที่ให้กลายเป็นสวนสาธารณะที่สะอาดทำการบำบัดน้ำเสียมีการสร้างน้ำพุและเขื่อนชะลอน้ำเพื่อลดความเร็วของน้ำมีการตกแต่งพื้นที่โดยรอบด้วยกระเบื้องอันสวยงามมีลานสำหรับจัดกิจกรรมและประติมากรรมที่สวยงาม แน่นอนว่าช่วงเวลาแห่งการพัฒนาโครงการนี้ถูกต่อต้านจากประชาชนไม่น้อยเพราะส่งผลกระทบทำให้การจราจรในบริเวณดังกล่าวติดขัดอย่างหนักและใช้งบประมาณที่สูงลิ่วแต่ในปัจจุบันต้องยอมรับว่าโครงการฟื้นฟูคลองแห่งนี้ได้สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับกรุงโซลในพื้นที่ดังกล่าวอย่างไม่น่าเชื่อ โดยเฉพาะราคาที่ดินในบริเวณใกล้เคียงระยะ 50 เมตรรอบๆคลองชองเกชอนมีมูลค่าเพิ่มขึ้นถึง 30-50% เมื่อเทียบกับก่อนที่จะมีโครงการฟื้นฟูและยังเพิ่มปริมาณการทำธุรกิจในพื้นที่ดังกล่าวอีก 3.5% ซึ่งเป็นอัตราการเติบโตทางธุรกิจที่สูงกว่าอัตราการเติบโตทางธุรกิจของทั้งกรุงโซลนอกจากนั้นในพื้นที่ดังกล่าวยังมีการจ้างงานเพิ่มขึ้นอีก 0.8% ขณะที่การจ้างงานในภาพรวมย่านดาวเทาของกรุงโซลนั้นกลับลดลง 2.6% และที่สำคัญคลองชองเกชอนยังถือเป็นสัญลักษณ์แห่งการเปลี่ยนแปลงสำคัญของกรุงโซลจากการเป็นป่าคอนกรีตสู่การเป็นเมืองที่มีพื้นที่สีเขียวมากขึ้นอีกด้วย คลองชองเกชอนจึงถือเป็นตัวอย่างและแบบอย่างที่น่าสนใจไม่น้อยสำหรับกรุงเทพมหานครที่เคยได้รับการขนานนามว่าเป็นเวนิสตะวันออกแต่ในวันนี้พื้นที่ริมฝั่งคลองและแม่น้ำกลับเต็มไปด้วยพื้นที่แออัดและถูกใช้เป็นที่ระบายสิ่งปฏิกูลจนทำให้เกิดปัญหามลพิษที่เรื้อรังที่ต้องได้รับการแก้ไขอย่างจริงจังแล้ว ทีมข่าวเฉพาะกิจสปริงนิวส์รายงาน